Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้ ขอต้อนรับซุปตาร์รุ่นใหญ่ที่ขอมาปาร์ตี้บ้านนายฝรั่งเป็นครั้งแรก
วันนี้ก็ขอต้อนรับครูอ้วนอย่างเป็นทางการที่มาปาร์ตี้กับเราครั้งแรก คุณไปไหนมาครูอ้วนที่คุณไม่มาปาร์ตี้กับผมเลย
ดิฉันกลัวรายการคุณค่ะ
ทำไมอะครับ
เพราะว่ามันเหนื่อยมันเหนื่อยค่ะ
เขาไม่ได้ถามว่าเหนื่อยไหมเขาถามว่าไปไหนมา ในขณะที่คุยกันอยู่นี่เพื่อนเพื่อนได้ยินไหมได้ยินนะเพื่อนได้ยินนะ
และมาฟังเรื่องราวอัปเดตสถานะหัวใจของเหล่าซุปตาร์
แชมป์ชนาธิปเนี่ยเขาเคยมาปาร์ตี้กับผม
เหรอคะ
หลังๆไม่มา
อ่ะ
หายไปนานมากเอาเวลาไปจีบใครอยู่หรือเปล่า
เฮ้
สถานะตอนนี้เป็นยังไง
ตอนนี้ก็
จีบติดหรือยัง
ถ้าดื่มกาแฟก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับ
หวานมาก หวานมาก
สองคนเนี่ย
ฮะ
นี่ไง
หัวใจล่าสุดไม่ถามเขาเลย
เอ้าหัวใจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไรหัวใจพี่เพิ่งเปลี่ยนเพจมานี่
อาทิตย์ที่ 8 ธันวาคมนี้ 6:20 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus